Reef shark ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีมอเรอีลขายด้วย นี่นะคะ มาที่ตลาดซันตราเซนตา นี่สั่งอันนี้นะ อาหารเต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีเป็น lobster นี่นะคะ เฝอไก่ที่ตลาดซันต้า oh thank you เนี่ยได้คืนตังทอนมา ได้แบงค์ North Korea มาค่ะ เฝอไก่นะคะ ดูตลาดความคึกคักของตลาด ที่นี่คือการขายอันดับที่หนึ่ง ไม่เคยเห็นการขายขนาดนี้ คือแบบยัดเยียดขายมากๆ ขายของกันเก่งมาก งง ตอนนี้นะคะอยู่ที่สะพานมังกรดานังนะคะ เมื่อกี้ไปเดินตลาดซันต้ามาร์เก็ตมาแต่ว่าอาหารที่นั่นอ่ะ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ แกฉันกินปุ๊บแล้วคือแบบจะอ้วกเลยอ่ะ เหมือนแบบท้องมวนๆ ใครมากินอาหารที่นี่ระวังด้วยนะ เมื่อกี้กินเฝอกับ อะไรอ่ะ มันทอดไปอ่ะ แค่นั้นเลย รู้สึกไม่ดี นี่เดี๋ยวเขาจะเริ่มโชว์แล้วนะคะ โชว์มันจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามทุ่มทุกวัน รอมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ไฟไม่มี ไฟไม่มา แล้วทุกคนก็คือเริ่ม ขี้เกียจรอแล้วหนีกลับหมดเลย ก็คิดคิดว่า คงไม่มีหรอกนะคะวันนี้ มันไม่ใช่วันของเรา ดีตอนเช้าจากดานังนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของเราที่เราถึงดานัง คือเมื่อวานไปดู fire show มาใช่ปะ ไอที่เป็นมังกรพ่นไฟอ่ะ คือรอประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เอ๊ะ ไฟทำไมมันไม่มาสักทีวะ สรุปสุดท้าย เออกลับแม่ง แล้วเหมือนพี่มอไซค์ Grab บอกว่า อ๋อ วันนี้เป็นวันชาติ เวียดนาม ก็เลย <laughs> เขาก็เลยไม่เล่นไฟกันก็แบบ อ้าว เธอทำให้ฉันเสียเที่ยว แล้วก็วันนี้นะคะจะ ไปเดินเล่นแถว เอ่อ ไมคีบีช เขาเรียกว่าเหมือน feel แบบไมอามี่ของเอเชียเลย คือสวยมาก เมื่อวานขับรถผ่านเมื่อวานอ่ะไม่ได้ไป แต่เมื่อวานขับรถผ่านใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเอออาจจะไปที่นั่นแล้วไม่รู้ว่าตอนกลางคืนมีโอกาสไหมก็อาจจะ ไปฮอยอันโอนทาวนะคะ ไปแบบแป๊บเดียวแล้วก็กลับมา อืม อันนี้นะคะเราก็จะมาเช่าสกูตเตอร์ คือเวียดนามอ่ะ ถ้าใครแบบไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ทำ ไม่แนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามเพราะว่าคนเวียดนามขับกันโหดมาก โหดจริง ๆ แนะนำขับ Grab Grab ไม่แพง แต่ว่าสาเหตุที่อยากเช่ามอเตอร์ไซค์วันนี้เพราะว่าอยากทำคอนเทนต์ เออ แล้วแฟนขับ แฟนขับได้ เออ เรามั่นใจในตัวแฟน มั้ง <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงตรงร้านเป็ดแล้วนะคะ เป็ดย่าง ดูหน้าตาน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวให้ไปดูเมนู นี่ก็เหมือนเป็ดทั่วไปมีหมูกรอบสไตล์ฮ่องกง เป็ดหมั่นโถ แล้วก็ ไปลองดูนะคะว่าจะอร่อยไหม
I make
Duck เป็ดนะคะ แกดูหนังซี จุยซี่มาก แล้วก็สั่ง spring roll ไปอันนี้ You like the duck?
I don't know yet.
<laughs> นี่ค่ะร้านอาหารเวียดนาม มีฉลาม white tip reef shark ตัวใหญ่มาก แล้วก็มี moray eel ขายด้วย หาซื้อปลาไปปล่อยกัน คิดอยู่ว่าจะซื้อปลาฉลามสักตัวหนึ่งตัวนี้ เป็น bamboo shark นะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ คือซื้อไว้คิดไม่ไหวอ่ะ น่าจะมีห้าหกโลได้อยู่ <laughs> น่าจะเป็นสิบล้านดองอยู่ Yeah, this one this one we can release. It's not bite. They don't have a teeth, but also a shark.
And uh, they were uh, this one is alive.
ต้องการเป็นเป็นราคาเท่าไหร่ ต่อกิโล ตอนกิโล ไม่ค่ะ
De onderhandelingen zijn begonnen voor een haai.
ได้ไม่ ได้
Dus uh, ik ben benieuwd wat voor prijs het uh, gaat worden uiteindelijk. Ik ga die camera wel even anders instellen, maar de onderhandelingen zijn begonnen.
อ๋อ yes สี่ร้อยได้ อ๋อ สี่ร้อยต่อกิโลได้ไหม อืม Bạn mua cá đem về nhà mà. เออ
What did you just say uh, to her?
So I bargain because shark normally in Thailand is three hundred baht,
But you can also buy the shark in
like yeah. So this price is too expensive what they ask for. Have to ask for less than four hundred.
four hundred is the max you can pay per kilo.
Yeah, yeah.
four hundred thousand baht.
Yeah, four hundred.
But how?
สงสารเจ้าฉลามสองตัวที่อยู่ในแทงมากเลย
Vijf miljoen, uh, vier miljoen
ดูดิ แกคนได้ไปว่ายน้ำนะ ต้องมาอยู่ในแทงเป็นอาหาร เออ แล้วก็มันก็ก็เข้าใจแหละว่าคนเขากินกันที่นี่นะ แต่วันนี้เดี๋ยวพยายามหาต่อรองซื้อฉลามสักตัวหนึ่ง
Vrijgelaten.
โอ้ย บีบที่อะไรตั้งหนาเนี่ย ที่เนี่ย นี่นะคะ isopod แล้วก็มีปู หอยนางรมของสดมาก คืออย่าไปกินอาหารสดในตลาดนะ มากินในร้านแบบเนี้ย แต่ไม่สดเกิน ไม่มีฉลามนะคะร้านนี้ Bamboo shark เจอแล้ว This one six fifty only see
And a small version also. I like.
นี่นะคะ เราก็จะว่าเขามีลังโฟมให้ ก็ซื้อขอซื้อแบบนี้ อันนี้ถูกกว่าอันนี้หกหมื่นห้าต่อกิโล อันนี้เป็น bamboo shark นะคะ เราซื้อไปปล่อย เออ แล้วก็คือหาดอยู่ตรงเนี้ย เดินไปปล่อยแต่ว่า bamboo shark ไม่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 กัดไม่ harm คนนะคะ แต่ว่าต้องไปปล่อยที่ที่แบบลับๆนิดนึงเดี๋ยวคนตกใจเพราะเราเอาฉลามไปปล่อย นี่นะคะ น้องจะได้คืนสู่ธรรมชาติ แต่ bamboo shark ตัวนี้ เย้
Uh, okay, I have a grandest
จะมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวแต่ bamboo shark มันไม่มีฟันอยู่
Ik voel het voelt zo raar, man. Ik wil hem naar Nederland meenemen in een aquarium. Nee, trouwens, dat doe ik helemaal niet.
<laughs> ไปปล่อยปลาฉลามคืนสู่ทะเลกันนะคะทุกคน
Oké jongens, stay filming.
โอเค
Ja, hier. Ja.
เนี่ย
Nou jongens, deze witte haai ga ik rust hier vrijlaten.
Beach เหมือนเป็นแบบ Coffee Beach คือนั่งอยู่ตรงข้างบนเพราะว่าไม่ไม่อยากให้ขาโดนทราย แล้วก็มาลอง กินลืมลืมสั่งหวานไม่หวาน
And, and now
หวานเจี๊ยบเลยหวานเป็นโอเลี้ยงเลย กาแฟที่รสชาติเหมือนโอเลี้ยงเหมือนกาแฟยี่สิบบาท ทุกร้านเลยอะที่กิน
probably already eaten by a bigger shark.
<laughs> ก็คือเมื่อกี้ไป
<laughs> But the idea is good. <laughs>
เมื่อกี้ไปปล่อยปลาฉลามใช่ไหมบอกว่าป่านนี้นะเจ้าตัวนั้นก็คงถูกฉลามตัวนั้นกินไปแล้ว <laughs> แต่ว่าไอเดียดี <laughs> ไปถือว่าการไปปล่อยปลาฉลามแต่ก็ดูน่าสงสารน้องอยู่ละกันหลายตัว แต่ว่าจริงอยากปล่อยตัวสีขาวไอ้ white tip reef shark อะตัวนั้นน่าสงสาร มันไม่ควรต้องมาอยู่ในแทงอะอืม แต่ก็นะ คือเราไม่ตัดสินเพราะว่าเขากินกัน มีคนกิน มีคนบริโภค ก็ อืม ก็แล้วแต่เขาแต่เราแค่ไม่กิน อันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เมืองเก่าฮอยอัน คือห่างจากดานังประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่ดูแก มันต้องมาตอนช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่าถนนคนเดินที่มีโคมไฟแล้วก็ตรงแม่น้ำก็จะเป็นโคมไฟ ดูดิ แกถ่ายรูปสวยมาก เรามาเดินที่เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะได้น้ำอะไร น้ำอะไรไม่รู้ใส่เม็ดแมงลัก น่ารักมาก แกมาอยู่เวียดนามอะสิวขึ้นเลยแบบ ไม่ดีเลย นี่นะคะ ก็มันอยู่ที่ฮอยอันคนเยอะมาก อ่ะดู แต่ว่าคือร้านเสื้อผ้าคือสวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ราคาก็โอเคนะ แต่ว่าค่อนข้าง tourist นิดนึงคนเยอะ นี่ก็ซื้อน้ำวันนี้มา
Het zijn wel van die grappige straatjes hier.
เธอ ที่เป็นเรือที่มันมีเหมือนโคมไฟตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม
Wauw.
เรือแล้วก็ล่องแล้วก็เรือเล็กๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเดินไปดู มีล่องแล้วก็เหมือนไปถ่ายโคมไฟแต่ว่าถ้าไปก็ต้องระวังดีๆ เช็คราคาก่อน
Leuk uit deze stad hoor. Allemaal van die cafeetjes hierboven.
สวยมาก
Tentjes. We hebben de toeristen al laten
เหมาะสำหรับ สายคอนเทนต์อยากจะมาถ่ายรูปแนะนำนะคะ เอาเนี่ยยังรู้สึกว่ามินอะชอบดานังมากกว่าโฮจิมินห์โฮจิมินห์สำหรับสายช้อปปิ้งเลย อยากช้อปปิ้งแบรนด์เวียดนามหรือช้อปปิ้งซื้อของโฮจิมินห์โอเค อาหารโอเค อร่อยกว่า แต่ที่ดานังมีความแบบ feel ทะเลก็สวยทะเลแบบเหมือนไมอามี่เลย แล้วก็ตรงฮอยอันน่ะก็คือเป็นแม่น้ำแล้วก็โคมเหมือนในหนังเรื่องลาพันเซลอ่ะ แกแนะนำ ถ้าจะมาเวียดนามครั้งแรกแนะนำมาดานัง แล้วไม่มีอีกที่หนึ่งแต่รอบนี้ไม่ได้ไปคือบานาน่าฮิลบานาฮิลอ่ะ ที่มันเป็นมือมือสวรรค์นะเคยไปมาแล้ว สวยเหมือนกัน ก็คือแนะนำนะคะ ใครอยากมาเวียดนามครั้งแรกแนะนำมาที่นี่ดานัง ใครอยากมาสายตืดๆฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นเหมือนร้านเหล้าเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ เดินไปฝั่งตรงข้ามมันจะมีสะพานข้ามอยู่ไอ้ตรงสะพานอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปสวย แค่ดูทุกอย่างที่นี่คือสวยมากมาตอนกลางคืนแนะนำ <laughs> ที่นี่คนที่เนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องการขายจริง ขายเก่งมาก
No, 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 I need to walk with it. I have I no hands. Film and everything.
เฮ้ย ตอนแรก what how much he asked for in the beginning?
Uh, one thirty.
ตอนแรกเขาขายร้อยแสนสามสิบสักพักหนึ่งไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เอาไม่เอาเดินมาบอกเออห้าสิบห้าสิบห้าสิบก็ได้ห้าสิบก็ได้
If you want to buy something, say I don't need, no, I don't need, no, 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 no.
ก็ เออ
Okay, good price.
แล้วก็มาสคอตอะไรแบบนี้ก็คืออยากไปถ่ายรูปกับเขานะ
Hier, we hebben de nieuwe Spider-Man gevonden.
เสียตังค์นะ <laughs> เสียตังค์นะคะ ระวังนะคะเวียดนาม อะไรที่ดูเหมือนจะฟรีไม่ฟรีนะคะ มีราคาแค่ดูพายเรือ ซื้อโคมไฟมาอย่างนี้ได้ แล้วก็เอาไปลอย เออ สวยมาก อันนี้เป็นอีก อันนี้เป็นอีกฝั่งที่เป็นร้านเหล้าเยอะๆ คือแบบคึกคักมาก คนเยอะมาก Crazy Dog ร้านอาหารสตรีทฟู้ดข้างทางเต็มเลย
Hey, cocktail. Hey, cocktail, bro.
Later.
Cocktail brother.
Happy hour. Buy one get one free now.
Maybe.
Now buy one get one free.
What?
Buy one get one.
You want?
I don't drink. I am on antibiotic.
You have still.
I still have antibiotic.
Buy one get one, sir.
Oh, okay, later, because antibiotic. Then I need to take two. Or you do half price?
Yeah.
Half price? A one, half price?
One half price.
Yeah. One là seventy.
Okay.
seventy for one.
Yeah, that's good.
Yeah.
Seventy for one.
Yeah. One forty for two. Buy one get one.
Mm.
You buy one là seventy.
Yeah, but antibiotic, you cannot take.
He buy one.
Yeah, yeah, yeah.
No, and you.
Yeah.
I, I take only E. Buy seventy-one.
Yeah, yeah.
I pay seventy-one.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, okay, okay.
seventy-one, yeah.
Okay.
Okay, uh,
ซื้อ
Mojito? Um, you choose. Yeah.
Long Island.
Uh, okay, I go for the uh, blueberry mojito.
Yeah.
Happy hour นะคะ ที่นี่เขาขายเก่งมาก You said you can you ask นี่นะคะ เรามานั่งอยู่ร้านเจลาโต้อืมกินยากอ่ะอร่อยแล้วมาดูคน คนเยอะ
อืม
อืมร้านโคมไฟแบบนี้คือสวยมาก I want to film with the lantern. It's so pretty. สวยมาก สวยมากแก
Ah, what the hell?
Have you ever seen the rain? แล้วก็ขายพวก souvenir พวกนี้ แต่ว่าที่เนี่ย souvenir ราคาค่อนข้างถูกกว่าที่ไทยเยอะมากเลยนะ สมมติอะถ้าเทียบกับสินค้าประเภทเดียวกันอะที่เวียดนามถูกกว่าเยอะเลย แบบ แล้วสามารถต่อราคาได้ด้วยที่นี่ทำวิธีการต่อราคาที่นี่ก็คือต่อไปเลยครึ่งหนึ่ง ถ้าเขาให้เดี๋ยวเขาก็ให้ แต่ถ้าเขาไม่ให้เขาก็จะต่อราคาว่าแบบเออขอสูงกว่านี้ได้ไหมแล้วก็ถ้าราคาเราพอใจก็ซื้อ แต่เหมือนแบบว่าถ้าสมมติเราต่อราคาแล้วมารยาทก็คือต่อแล้วต้องซื้อถ้าต่อแล้ว ได้ราคาที่ตกลงแล้ว ไม่ซื้อก็เหมือนแบบเป็นการเสียมารยาทนิดนึงดูดีค่ะปีบาร่าโมเดลต่างๆ อันนี้ก็คือยังอยู่ในตัวโตตัวเมืองฮอยอันอยู่นะคะ ก็คือ เอาจริงใหญ่เหมือนกันนะ มาสักสองวันมาเดินตอนเช้า แล้วมาเดินตอนเย็นมันจะคนละ feel กันเลย ส่วนถ้ามาเดินตอนเช้าตึกมันจะเป็นแบบตึกเก่าๆ แบบว่าเหมือนเมืองเก่า